ห้า เคล็ดลับ จัดบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ย มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เงินทองหลั่งไหล หนึ่ง สว่าง บ้านไม่ควรมืดเกินไป ความสว่างคือความรุ่งเรือง สว่างให้หมดแม้แต่ใบหน้า บางคนผิวคล้ำ แต่ใบหน้าสว่าง ก็จะนำมาซึ่งชื่อเสียง สอง สะดวกสบาย นำมาซึ่งความราบรื่นในชีวิต มีอุปสรรคบ้าง แต่แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว สาม เสียง เสียงนำมาซึ่งสินทรัพย์ บ้านไม่ควรเงียบเกินไป ต้องมีกิจกรรมในบ้าน ต้องมีการพูดคุย และเปลี่ยนความสุขซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เสียงทะเลาะ อาจจะห้อยกระดิ่งเล็กๆไว้หน้าบ้านก็ช่วยได้ค่ะ สี่ สมดุล ทุกอย่างต้องอยู่ในทางสายกลาง อย่ามากไปหรือน้อยไป ไม่ควรมีหน้าต่าง ประตู ถังขยะ หรือห้องน้ำมากเกินไป ห้า สุขใจ ถ้าจัดตามหลักการทุกอย่างได้ทั้งหมด จะนำมาซึ่งความสุขใจ คนในบ้านมีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความเข้าใจซึ่งกันและกัน หลักการจัดบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ย เปิดประตูเข้ามาในบ้าน ประตูเปิดสุด เก้าสิบ องศา มองเข้ามาไม่มีอะไรมากีดขวาง ต้องโล่ง โปร่งสบาย อย่าวางหรือจัดของไว้รกเกะกะหน้าประตู จนบดบังพลังธรรมชาติ ถ้าบ้านที่ไม่ใหญ่มาก แนะนำให้ติดกระจกเล็กๆ เพิ่มความสว่าง จะส่งผลให้บ้านมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีค่ะ อยากให้แขกมาบ้านแล้วมีความสุข ห้องรับแขกจะต้องมีครบทั้งห้าสอ โดยเฉพาะแสง ควรจัดแสงให้นวลตา อย่าให้รู้สึกว่าต้องปรับสายตาเกินควร หากอยากให้แขกที่มาบ้านทำเงินให้กับเรา ภายในห้องรับแขกจะต้องมีกล่องดนตรี เพราะหมายถึงเรื่องทรัพย์สินค่ะ ห้องนอนจะอยู่ชั้นไหนก็ได้ จะอยู่ข้างล่างหรืออยู่ชั้นบนได้หมดค่ะ เตียงนอนที่ดี ผนังเตียงจะต้องไม่ติดกับห้องน้ำ หากต้องการวางโทรทัศน์ ให้ติดตั้งด้านซ้ายเมื่อมองออกมาจากประตู ซึ่งเป็นตำแหน่งมังกรเขียว จะส่งพลังให้บ้านทั้งหลัง ส่วนสำคัญคือ มุมทะแยงของประตูห้องนอน ควรนำโคมไฟมาตั้ง จะหมายถึงเงินทองที่งอกเงย ไม่ควรนำถังขยะมาตั้งไว้ข้างเตียง และถ้าอยากให้ส่งเสริมความรัก ทั้งคนโสดและคนมีคู่ แนะนำให้จัดวางดอกไม้หรือพรมสีแดง ไว้ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของห้องนอน จะช่วยให้ความรักดีขึ้นค่ะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า